Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Get, get, get ready, ready to rumble!
Pump up the jam, yo, pump it up, yo, pump it.
Y'all ready for this?
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Give it up, girl.
Welcome to the big show.
Let me say, well.
Simply wait.
Say, well.
Y'all ready for this?
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้า
แต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดสี่ปี นะครับแล้วก็สองปีได้มีโอกาสมารับผิดชอบงานทางด้านกีฬาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกีฬาเนี่ย ผมกับท่านผู้อำนวยการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับเรามีความรักผูกพันแล้วก็ ให้คำมั่นนะครับ ครับ ชาวนักกีฬาทั้งหลายในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยว่าเราจะส่งเสริมในเรื่องของการกีฬาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกีฬาเนี่ยนะครับกับการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นของคู่กัน นะครับเพราะฉะนั้นการส่งเสริมกีฬาเป็นหัวใจสำคัญที่สำคัญที่สุดนะครับ เราอยากจะมีนักกีฬาเป็นชื่อเสียงของจังหวัดภูเก็ตเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตในการสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดของเราด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับกับผมแจ็คสิงห์สุดนะครับ หรือว่าแจ็คกี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในรายการของ Sport Funning ครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวของกีฬาที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตครับ รวมไปถึงแมตช์การแข่งขันนะฮะต่างๆที่น่าสนใจ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ เกี่ยวกับวงการกีฬาจังหวัดภูเก็ตบ้านเรานะครับ และก็สำหรับเทปที่แล้วครับกับสองหน่วยงานที่อยู่กับเรานะฮะสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กับเราเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตนะครับ โดยนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตนะฮะอัยการเชษฐวิทย์ตันติพันวดี และก็การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตครับ โดยผู้อำนวยการวิรพัฒน์นะครับ ในหลาย ๆ จังหวัดนะครับกับสองหน่วยงานนี้เขาก็จะทำงานกันคนละทิศคนละทาง หลาย ๆ คนก็ยังเลยอยากจะรู้นะฮะกับสองหน่วยงานนี้ในจังหวัดภูเก็ตครับเขาจะทำงานไปพร้อม ๆ กันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปฟังความคิดเห็นของทั้งสองหน่วยงานนี้กันดีกว่าครับ
แต่สำหรับสมาคมกีฬาภูเก็ตกับกกทภูเก็ตนี่นะครับ เราเราเริ่มคุยกันว่า เราพูดถึงเป้าหมายก่อนนะครับ เราตั้งเป้าหมายว่าในปีห้าห้าเรามีเป้าหมายร่วมกันว่าปีห้าห้าเนี่ย ที่เรามีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินี่นะครับ ในปีนั้นเนี่ยเราอยากเห็นความสำเร็จ สำเร็จสามประการนะครับ ประการที่หนึ่งความสำเร็จในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ เราต้องให้การต้อนรับให้เขาได้รับความพึงพอใจ ความสำเร็จประการที่สองเนี่ย เราอยากเห็นการจัดการแข่งขันที่มีมาตรฐานนะครับ ใครไปก็บอกโอ้จัดให้เหมือนภูเก็ตจัดให้เหมือนภูเก็ตนะครับ ประการที่สาม เราอยากเห็นนักกีฬาของเรานะครับทัพนักกีฬาเยาวชนภูเก็ตเนี่ย ยืนอยู่อันดับต่ำสิบของประเทศไทย นะครับพอเรามีเป้าหมายร่วมกันนะครับ เราก็มาคุยถึง ถึงวิถีทางที่จะไปสู่เป้าหมายครับ ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ระหว่างสมาคมกับกกทเนี่ย เราจะเอาสิ่งที่เขาเรียกว่า positive thinking มามาคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเรามีเป้าหมายตรงกันเราก็เดินไปด้วยกันได้นะครับ ส่วนเรื่องความขัดแย้ง ความเห็นไม่ตรงกันย่อมมีถูกไหมครับแต่ไม่ใช่ความขัดแย้งครับ ความเห็นที่ไม่ตรงกันนะผมว่ามันดีนะฮะมันทำให้ทุกคนเนี่ยมีความคิดที่รอบคอบมากขึ้น นะครับ
ในส่วนของการทำงานระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยกับสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตนะครับ จังหวัดภูเก็ตเราโชคดีครับที่มีผู้บริหารองค์กรกีฬาที่เข้มแข็งและมีความรู้มีความสามารถนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ต ภายใต้การกำกับการนำของท่านนายกเชษฐวิทย์ตันติพันวดีนะครับ เรามีการร่วมมือกันนะครับ ซึ่งล่าสุดเราเป็นหนึ่งในสี่ของสมาคมกีฬาดีเด่นระดับประเทศไทยนะครับ
อันนี้ครับเป้าหมายกับวิธีการที่ไปสู่เป้าหมายในเชิงบวกเนี่ยทำให้ทำให้เรากับกกทสามารถไปด้วยกันได้ครับ
เพราะว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันนั่นเองนะครับ เราเลยทำให้ ทำงานต้องไปในทิศทางเดียวกัน เดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อนะครับว่า เอ๊ะ หลังจากที่สองหน่วยงานเนี่ยครับได้มาจับมือได้มาร่วมงานกันทำงานแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีการพัฒแนวทางในการพัฒนาวงการกีฬาจังหวัดภูเก็ตอย่างของเราอย่างไรกันบ้าง ที่จะทำให้เราได้เหรียญทองนะหรือว่าเหรียญรางวัลมากขึ้นในแมตช์สำคัญสำคัญ
ถ้าถามว่าถึงจุดที่พอใจหรือยังยังไม่พอใจนะครับแต่ถ้าถามว่าพัฒนาไหมพัฒนาด้วยจากประการที่หนึ่งนะครับ ขณะนี้เนี่ย มีชมรมกีฬาตั้งขึ้นเป็นจำนวนมาก นะครับแล้วก็ พยายามที่จะขอ มาจดทะเบียนเป็นกีฬาเครือข่ายเป็นเป็นชมรมกีฬาเครือข่ายของสมาคมกีฬาจังหวัดนะครับ ประการที่สองเนี่ย เราเห็น แต่ละชมรมนะครับมีการมีความตื่นตัว ในการพัฒนากีฬาหลักเกณฑ์นโยบายของสมาคมเรานี่นะครับเรามุ่งเน้นในการพัฒนาตัวนักกีฬาเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอันดับที่หนึ่งเลยคือการว่าจ้างผู้ฝึกสอน เรามีความเชื่อว่า นักกีฬาจะดีได้ต้องมีผู้ฝึกสอนที่ดีนะครับ ตอนนี้เรามีการว่าจ้างผู้ฝึกสอนระดับระดับอดีตทีมชาติไทยหรืออย่างเงี้ยมาผู้ฝึกสอนให้กับชมรมให้กับกีฬาประมาณสัก ห้าหกชนิดนะครับ
จากการที่ผมมารับตำแหน่งที่จังหวัดภูเก็ตในช่วงระยะเวลา สอง ปีเศษนะครับ ผลงานของกีฬาจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยครับต้องยอมรับว่ามีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ มีการเติบโตและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันนะครับ กีฬาอื่นอย่างเช่นฟุตบอลก็ดี ล่าสุดเราก็ได้แชมป์ระดับกีฬาแห่งชาติ ผลพวงดังกล่าวนะครับ เป็นความเจริญเติบโตขององค์กรกีฬาเครือข่าย ซึ่งขณะนี้เนี่ยได้มีการวางรากฐานโดยการจัดตั้งสมาคมฟุตบอลจังหวัดภูเก็ต
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ฟังถึงนโยบายนะครับในการพัฒนานะครับกับสองหน่วยงานนี้แล้ว แล้วก็สำหรับช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าสองหน่วยงานนั่นก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตและสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตนั้นเขาจะมีแนวทางในการวางแผนการทำงานอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวนะครับ กลับเข้ามาชมรายการ Sport Funning กันต่อเลยนะครับ เรามาดูนะฮะว่าแผนงานจัดการแข่งขันครับกีฬาที่ทำให้ภูเก็ตของเราเนี่ยมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นในวงการกีฬาระดับประเทศเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
อย่างปีนี้เนี่ย ปีนี้เราขออุดหนุน อุดหนุนการเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาวอลเลย์บอลภูเก็ตครับครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยเราจัดไปมีทีมมาร่วมแข่งขันประมาณหกสิบทีม จากสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ เป็นวอลเลย์บอลสิบสองปีสิบสี่ปีและประชาชนชายนะครับ ปีนี้เราจัดครั้งที่สาม เราก็ทำงบขอไปที่เทศบาลตำบลราวัยซึ่งเทศบาลราวัยก็ให้มานะอนุมัติมาให้เรา ที่จะ สองแสน บาทนะครับ เราจะส่งวอลเลย์บอลอาชีพหญิงนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นเป็นลีกอาชีพ ซึ่งจะแข่งระหว่างเดือนธันวา จนถึงเมษานะครับหกเดือน แต่ละทีมอนุญาตให้มีทีมชาติไทยอยู่ได้ไม่เกินสี่คนต่อทีมนะครับ ตรงนี้เราได้รับอนุเคราะห์จากจากเทศบาลกระทู้ครับสมาคมกีฬาจังหวัดเองก็มีแผนที่จะนำเสนอนะครับนำเสนอ กับจังหวัดนะครับกับคณะกรรมการกีฬาจังหวัดซึ่งซึ่งในบอร์ดนั้นมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานเนี่ย เราจะเสนอให้ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ย เข้ามาผนึกกำลังกันนะครับ ทั้งในด้านของการ การสร้างสาธารณูปโภค เพื่อเป็นหน้าเป็นตาของภูเก็ต ทั้งในการสร้างสถานกีฬาที่มีมาตรฐาน เพื่อใช้ในการแข่งขันและเพื่อเป็นสมบัติสำหรับลูกหลานคนภูเก็ตจะใช้ได้ใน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 คราวต่อๆไปนะครับ แล้วก็ ในด้านของการเป็นเจ้าภาพหนึ่งกีฬาหนึ่งท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่เรามีความหวัง
อีกสองปีข้างหน้านะครับ ผมได้รับการมอบหมายจากท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้ทำฐานข้อมูลในเรื่องของการเตรียมเป็นเจ้าภาพในเรื่องของกีฬา อาเซียนบีชเกมนะครับ ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเรานะครับ ได้รับการคาดหวังว่าจะ ได้รับหน้าที่นี้ให้จัดการแข่งขันต่อจากประเทศสิงคโปร์ครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จะถึงจังหวัดภูเก็ตเราจะต้องรองรับการเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเราได้รับการพิจารณาให้จัดการแข่งขันนะครับ ซึ่งแผนงานต่างๆขณะนี้ได้เตรียมการไว้ค่อนข้างที่จะ เป็นระบบ
ณเวลานี้ครับเราได้มีนะฮะวอลเลย์บอลอาชีพนะครับหญิงนะครับซึ่งเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างเทศบาลเมืองกระทู้แล้วก็ สมาคมนะฮะกีฬาจังหวัดภูเก็ตนะฮะได้จับมือกันครับสร้างทีมวอลเลย์บอลอาชีพหญิงนะฮะซึ่งจะส่งรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์ประเทศไทยในปลายปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่าทั้งสองท่านครับมีแง่คิดหรือว่ามุมมองอะไรนะฮะที่เกี่ยวกับวงการกีฬาจังหวัดภูเก็ตมาฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยครับ
ครับ อีกส่วนหนึ่งครับที่จะไม่พูดให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทราบไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของ การก่อสร้างยิม ติดแอร์ขนาด สี่พัน ที่นั่งนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางเทศบาลนครภูเก็ตนะครับ ได้ดำเนินการจัดจ้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงของการตอกเสาเข็มนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จในประมาณปลายเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าสิ่งที่จะตามมาในอนาคตผมเข้าใจว่าแมตช์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีก็ดีนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาจังหวัดภูเก็ตครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทาง เลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่านอัญชลีวานิชเทพบุตรนะครับ ที่ได้ผลักดัน ยิม สี่พัน ที่นั่งให้กับจังหวัดภูเก็ตครับ
ถ้าสังเกตให้ดีประเทศที่เจริญแล้วนะครับ ก็จะเป็นอเมริกา จะเป็นญี่ปุ่น จะเป็นเกาหลีใต้เนี่ย จะเป็นจีนเนี่ยนะครับ เขามีกีฬามาคู่การศึกษาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามันแยกกันไม่ออก ก็อยากจะฝาก ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ให้กรุณาหันมามองความสำคัญสักนิดหนึ่งว่า เมื่อไหร่ เด็กหันมาเล่นกีฬาเนี่ย เมื่อนั้นนะครับชาติมีแนวทางจะพัฒนา นะครับ เพราะว่าเมื่อนั้นเด็กก็จะห่างไกลยาเสพติด เด็กจะรู้จักวินัย เด็กจะเข้าใจการทำงานเป็นทีม และเด็กจะรู้จักวางแผนเพื่อการดำรงตนอยู่ในสังคมต่อไปได้อย่างปกติสุขครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วก็ทางรายการ Sport Funning ของเราครับก็ต้องขอขอบพระคุณเลยนะฮะกับท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตครับท่านอัยการเชษฐวิทย์ตันติพันวดีครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะท่านผู้อำนวยการครับการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตครับกับท่านวิรัตพาทีนะครับที่ได้สละเวลานะครับมาให้ข้อมูลนะฮะอันเป็นประโยชน์นะฮะต่อวงการกีฬาจังหวัดภูเก็ตครับ